สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับมาดูนะครับ เมืองนครพนมนะครับตอนนี้ครับประมาณ5 โมงแลงมั้งครับ เรากำลัง จะเข้าไปในเมืองนะครับตอนนี้อยู่แยก บายพาสนะครับ ผมมาจากสกลนครนะครับ ถ้าเราถึงสี่แยกตรงไปก็เข้าในเมืองนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป อำเภอท่าอุเทนอำเภอบ้านแพงอำเภอศรีสงคราม อำเภอนาทมอำเภอนาหว้านะครับไป หนองคายไปบึงกาฬนะครับถ้าเลี้ยวขวากลับไปมุกดาหารไปธาตุพนม ไปเรนูไปนาแก่ไปอุบลนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ 16:52 น.นี่นะครับด่านนะครับ <coughs> ประตูสู่นครพนมนะครับ ไฟแดงนะครับติดไฟแดง ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับ สามแยกเลี้ยวซ้ายก็ไปขนส่งไป ศาลศาลากลางไปสารพัดช่างนะครับ ครับซ้ายตรงนี้เอาสีตรงไปนะครับ พามาเบิ่ง วิวเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงๆนะครับเมืองนคร ตรงไปท่าเทียบเรือ ท่าเทียบเรือนี่คือท่า เรือโดยสารนะครับข้ามฝั่งจากนครพนมไป เมืองท่าแขกก็ตรงนั้นก็เป็น เพิ่นเอิ้นด่านศุลกากรนะครับ เฮาสินั่งเรือข้ามไปลาวเฮากะ ไปลงเรืออยู่ตรงนั้นแหละครับ นครพนมยามเย็น เจอไฟแดงอีกแล้ว ภูเขาฝั่งลาวนะครับเห็นอยู่ไกลๆลานพญานาคนะครับพูนนะครับอีกประมาณกิโลหนึ่ง นี่แหละครับเมืองนครพนมอันนี้เป็นเส้นกลางนะครับ กลางเมืองก็คือถนนนิตโยนะครับ พูนครับพญานาค เห็นอยู่ลิบๆพูนครับ ไฟแดงอีกแล้ว เพื่อสิฮอดลานพญานาคนี่มีไฟแดงประมาณ 4-5 ไฟแดงนะครับ นครพนมเมืองงาม อากาศฝากประชาสัมพันธ์นะครับ งานประเพณีไหลเรือไฟ 2567วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 10 ถึง 18 ตุลาคมนะครับ โอ้นครับองค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ โอ้ เหลืออีกไฟแดงหนึ่งครับคุณนะ โอ้ซิ่งขนาด บรรยากาศ <coughs> ตอนแรงๆนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่จะถือว่า เป็นเมืองริมโขงที่สวยที่สุดหรือเปล่านะครับผมแน่ใจ แต่ว่างามนะครับเพราะว่าตรงข้ามก็จะ มีเทือกเขานะครับอยู่ฝั่งเมืองลาว เมืองท่าแขกนะครับ คือนานใช่ล่ะ ยายเราก็ยึกๆอยู่ครับนะ พูนครับ องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับอยู่ด้านหน้าของเรา เพื่อสีฮอดครับติดไฟแดง อากาศเมืองนครพนมช่วงนี้ก็ มีฝนสลับแดดนะครับแต่มื้อนี้ฮ้อนๆครับมื้อนี้ เบิ่งคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกนะครับ นี่ครับองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรา <coughs> ที่จริงจอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย นี่แหละครับ เข้ามาถึงองค์พญาศรีสัตนคราชแล้วครับบ่จอดดีกว่า ตอนแรกนี่บรรยากาศดีนะครับจะมีบวงสรวงกัน ตลอดนะครับ มื้อนี้คือเงียบๆใช่หรอ ครับมาเบิ่งบริเวณ ริมแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นถนน สุนทรวิจิตรนะครับ สุนทรวิจิตร เป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับด้าน ริมถนนก็จะมี ร้านค้าร้านขายนะครับขายของอยู่ของกินขายน้ำขายอย่างเป็น สตรีทฟู้ดนะครับเป็นทรัคฟู้ดนะครับพวกนี้ นี่ครับ ริมโขง โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะครับ บ้านเฮา อันนี้มีโลตัสนะครับติด ถนนสุนทรวิจิตร อันนี้วัดกลางนะครับวัดกลางถือว่าสวยงาม สวยงามอีหลีครับวัดกลาง ถัดไปก็เป็นวัดมหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุนี่เป็นพระธาตุประจำคนเกิด วันเสาร์นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับจะมีร้านอาหารนะครับ ทรัคฟู้ดนะครับ โอ้ของอยู่ของกินหลายขนาดเลยนะครับ นี่ครับพระธาตุนครนะครับประจำ คนเกิดวันเสาร์นะครับอันนี้ โอ้นี่ครับตลาดน้อย แม่นไผบ่มี กับข้าวกินแลงก็มาซื้ออยู่นี่ก็มีอยู่นะครับนี่ ครับตรงไปก็เป็นพระธาตุ เฮ้ยพระธาตุแปลว่าวัดพระอินทร์แปลงนะครับท้ายเมืองนะครับ ตรงออกไปทั้งพ้นก็สิเป็นโซนร้านอาหาร ต่างๆนะครับ นี่ครับวัดพระอินทร์แปลงนะครับก็มีรูปปั้น เมื่อนี้พามา ขับรถนะครับ ขับรถชม เมืองนคร กันเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ฟอร์จูนวิวโขงนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศกันจักเล็กจักหน่อยนะครับ